สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไงดี
วันนี้นะคะเรามาทำ
Not my hand challenge นะคะ
ใช่
ก็คือว่า อธิบายยังไงดี
เราจะรวมร่างเป็นคนเดียวกัน
ใช่
แล้วเราจะใช้มือเราแต่ว่าเราใช้หน้าเมย์
หน้าเมย์
ใช่แล้ว
ในการทำ challenge
challenge ใช่ มันก็ดูว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังใช่ไหมแต่เราต้องเป็นคนหยิบอุปกรณ์มาแต่งหน้า
ใช่
เราก็จะมองไม่เห็นหน้าเมย์ แต่เราจะพยายามแบบว่า
ใช่
act ให้เหมือนกับว่าเราเป็นมือของเมย์อะไรอย่างเงี้ย
เมย์เมย์ใช่ส่วนเมย์จะเป็นคนพูดอธิบายอะไรแบบนี้ เดี๋ยวในระหว่างวิดีโอก็น่าจะเข้าใจนะคะ โดยวันนี้เราใส่เสื้อพ่อเรา
แอบไปหยิบมาด้วยเพราะมันอยู่ในห้อง
ไม่หยิบมาเพราะว่า เพราะมันเป็นเสื้อที่ใหญ่ที่สุดแล้วนี่นะคะก็ส่นับสนุนโดย
ใช
ไอ เอ็น จี ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ส่งเสื้อมาให้เรา มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเสื้อ ไอ เอ็น จี ประกันชีวิต
ใช่
ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น เอฟ ดับเบิลยูดีแล้ว
ถ้าเกิดวิดีโอเราดีแล้วก็มีสปอนเซอร์เราเราจะกลับมาซื้อประกันคุณอีกทีนึง เป็นวงจรการช่วยเหลือของธุรกิจ
โอเค
โอเค เราจะเริ่มเลยนะโอเค
เริ่มเลยไหมอ่า ก็เดี๋ยวเมย์ใส่เสื้อเลย เราสองคนใส่เสื้อ ส่วนเมย์จะใส่ที่หัวนะคะ
ส่วนเราจะใส่ที่แขน
ที่แขน <laughs> แบบนี้เลย ก็จัดเสื้อให้เข้าที่นะคะ เพื่อความสวยงาม โอเค
ต้องสวัสดี
จะสวัสดีเหรอ โอเค โอเค สวัสดี สวัสดีค่ะ อ๋อ วันนี้รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ อุ๊ยแว่นมันแบบไอ้นั่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอถอดแว่นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้าแล้ว แล้วแว่นมันก็ค้ำหน้า ก็เลยต้องถอดนิดนึงนะคะ โอเค จัด จัดเสื้ออีกแล้ว ถึงขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกนะคะ ของการก็คือการใช้ไฮไลท์เตอร์ เธอเหรอคะ ใช่ค่ะ บางทีเราก็ต้องลงไปก่อนนะคะ แบบบางทีไอ้ foundation นะ การลงรองพื้นก็มา อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า dewy finish นะคะ ก็คือว่าแบบให้หน้าวาวๆ glow ๆนะคะ บางทีแบบเราก็สามารถลงหลังรองพื้นก็ได้ แต่ว่าวันนี้เมย์ไม่แน่ใจนะ อันนี้อาจจะเป็นรอง <laughs> อาจจะเป็นรองพื้นเมย์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ ก็ปัดปัดทั่วบ้างไม่ทั่วบ้าง คือเอาแค่ตรงที่เรามีปัญหาก็พอค่ะ น่าจะได้ดูแบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะ อย่างนั้นเลยก็ได้ อันนั้นจะเร็วมากนะคะ อ่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือการ เดี๋ยวหาหาของไม่เจอตรงนี้ตรงหน้ามีของเยอะมากก็คือลิปสติกนะคะ ก็ข้ามเป็นลิปสติกเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสีตาที่เราอยากจะทาคือสีอะไรนะคะ สีที่เมย์จะใช้วันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ สีออกชมพู ดีมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าไม่อยากจะ act แบบนี้เลยจริงๆ แต่แบบมันดีมากจริงๆ ก็ขอให้แบบว่าไปซื้อกันนะ เห็นไหมคะ นี่แหม นี่ นี่เวลามีโพสท่า เวลาไม่มั่นใจมันก็จะโพสท่าแบบประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ไม่คิดอะไรอยู่อะตอนนี้แต่ว่าแบบหน้า <laughs> ตอนนี้เมย์ก็จะเริ่ม อ่านี่เป็นลิปสติกนะคะนี่ก็จะบางทีปากคนเราก็ไม่ได้หยุด <laughs> ที่เดียวตลอดเวลานะ ตื่นมามันก็อาจจะไปอยู่ตรงแก้มคางบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องหากันนะคะ แล้วก็ทาลงไปนะคะ อันนี้คือเมย์อยากให้ปากเมย์แบบเจอนิดนึงเหมือนเจอหน้าโจลี่นะคะ ก็ไม่ต้องไปสนตรงปากนะคะ <laughs> ก็ทารอบนอกไปเลยนะคะ ปากจะได้แบบว่าเจอสวยงาม อ่า ตอนนี้ก็ปิดออกไปแล้วก็ไม่ต้องสนนะว่าฝามันจะเข้าเสียบด้านไหนนะคะ ก็โอเค number สามค่ะ อันที่สามนะคะ ก็คือหลังจากเราทา เขาเรียกว่าอะไรอะ ลิปสติกไปแล้วนะคะ เราก็จะมา อ่า care about แบบ eyebrow ของเรานะคะ <laughs> เราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ทำไมมีร้องไห้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เขียนคิ้วนะคะ เราก็ใช้ตรงแว็กเนี่ยในการเขียนนะคะ ว่ามันจะติดทนนานมากเลยนะคะ ก็วันนี้เมย์ก็อยากลองเป็นแบบว่าเป็นสุนัขเป็นแมวดูบ้างนะคะ <laughs> ก็เพราะว่าใกล้ฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็อยากจะแบบ inspiration ตัวเองนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ <laughs> ขั้นตอนที่สี่ <laughs> คือแบบว่าของเยอะข้างหน้าเมย์ขอเลือกก่อนนิดนึงอ่ะ นะเมย์ก็หยิบขึ้นมา อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ <laughs> ก็สามารถเอามาแต่งได้นะลุคนี้ <laughs> ตอนนี้เมย์ก็หยิบ highlighter นะคะ ที่เป็นแบบฝุ่น ตอนแรกเมย์ใช้แบบน้ำเลยรองพื้นนะคะ
เอาไป
เดี๋ยวเมย์ขอหยิบใช้มือที่สามของเมย์หยิบแป้งหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบมันอยู่ไกลมากจริงๆ แล้วก็หยิบแป้ง แป้ง แป้งทารองพื้นขึ้นมาทา <laughs> highlighter นะคะ แล้วก็ทาไปตรงปากเพราะว่า แล้วก็ตรงหน้าผากนะคะ ตรงปากนี่ทาไปเพราะว่ามันแบบ ตรงคอด้วยนะคะ เพราะบางทีแบบ อย่างที่เคยบอกไปว่าการทารองพื้นเนี่ยต้องทาลงมาถึงคอด้วย แล้วก็ลงไปเข้าไปถึงหูชั้นในเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า โอ้ตายแล้วตายแล้ว อะไรเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนป่วยเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วพอดี <laughs> โอเคต่อนะคะ อะไรไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอ่ะ คือเมย์แบบว่า แบบว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าตาบอดนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ใช้นะคะ เมื่อกี้กะจะใช้ primer หลังรองพื้นนะคะ แต่เมื่อกี้ไปว่ามันไม่ใช่ของ ก็โอ๊ยโอ๊ยแล้วก็แบบแย่จังเลยเอาแบบว่าเอา <laughs> เอา พูดไม่ต่อไม่ถูกแล้ว <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคือแบบว่าสมองกับมือไม่ได้ไปด้วยกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามือต้องการอะไร มือต้องการอะไร ไม่โฟกัสมา ต้องการต้องการอ๋อก็หยิบที่เขียนคิ้วขึ้นมาอีกรอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นต้องการนะ Brush ค่ะ อ๋อ นี่คือสิ่งที่เมย์ต้องการนะ ใช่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 โอ้ยคิดอยู่ตั้งนาน เมื่อกี้หาอยู่ตั้งนาน ไม่รู้ว่าต้องการอะไร แต่ตอนนี้เจอแล้วค่ะ brush on นี้นะคะ ของ Artistry นะคะ สี สีออกส้มๆนะคะ วันนี้ไม่อยากแต่งออกแบบ summer summer สีส้มกำลังมาแรงด้วยนะคะ ก็หยิบแป้ง <laughs> ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องหยิบแป้งในตลับทิ้ง แต่ไม่แบบเห็นแล้วมันขวางหูขวางตา มันก็เลยหยิบทิ้งนะคะ แล้วก็ ใช้แป้งใหม่นะคะ แป้งไม้ของเมย์ที่เมย์ชื่นชอบนะคะ ทาบริเวณในปากนะคะ ไล่ยาวออกมานะ ถึงลำคอนะคะ เพื่อให้หน้าดู glow นะคะ นี่ก็เป็นแบบว่าหน้าจอของเมย์นะอายจังเลย อายจังเลย ติ๊งตอง ก็แอคแล้วนะหลังจากแอคแล้วก็นี่คือหน้าที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างไปแต่งตามกันได้นะคะ ง่ายและ easy อันนี้คือแบบว่าเร็วยิ่งกว่า ห้า minute make up challenge นะคะ เร็วยิ่งกว่า สาม minute คือแบบว่าปัดปัดไปค่ะ ไม่ต้องสนกฎ การแต่งหน้าไม่มีกฎนะคะ ไม่มีรูนะคะ เพราะฉะนั้นก็แต่งอย่างที่เราอยากจะแต่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เมย์ขอลาไปก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเมย์ต้องออกไปข้างนอกอีกนะคะ ยังไงก็ <laughs> ก้มหน้าลงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามือไม่แบบว่ามันขึ้นมา ขอสวัสดีอย่างนี้แล้วกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย